วันนี้นะครับจะมา train น้องโฟมนะครับให้เดินชุดราตรีแล้วเกิดความพลิ้วไหว และที่สำคัญคืออกเอวสะโพกต้องมาด้วย เพราะชุดราตรีมีลักษณะเป็นทรงตรงนะ ถ้าเราไม่มีการ posture แบบอกเอวสะโพกเกิดอะไรขึ้น ตัวตันไหมลูก
ตัน
ตัวตันบนเวทีเวทีใหญ่ไหม
ใหญ่
กว้างไหม
กว้าง
ดังนั้นเราจะต้อง performance ตัวเล็กๆ หรือให้มันไปกับเวที
ให้มันไปกับเวที
ถูกต้องให้มันเข้าถึงเวทีด้วย การเป็นนางงามหรือเป็นนางแบบตอนนี้เปรียบได้กับเป็น entertainer ดังนั้นเราจะต้องเอาเวที เอาเสียงเพลงให้อยู่ เอาไฟให้อยู่ วิธีการสอนครูตุ้ยจะให้เด็กเยอะเพิ่มพลังก่อนครับ แต่เด็กของครูตุ้ยจะจำเป็นที่จะต้องหรี่ volume ได้ เวทีเล็กเราใช้เท่าเวที เวทีใหญ่เราเพิ่มใหญ่เท่าเวที เดี๋ยวมาดูน้องโฟมกัน น้องอายุ สิบสอง แต่สามารถเดินได้อย่างผู้ใหญ่เลย เดี๋ยวไปชมกันครับไปเริ่มไปตาดาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลูกโฟม เวลาหนูจะ pose จุดเชื่อมหนูจะต้องนิ่งและ smooth ที่สุด มันจะทำให้ชุดหนูดูแพงขึ้น แต่ถ้าหนูปุ๊บเร็ว มันจะกลายเป็นว่าชุดไม่เสริมหนูเลย เยี่ยมมาก ที่สำคัญนะครับ เราผ่าซ้ายก็จำเป็นที่จะต้อง pose ซ้ายด้วย ไป เดิน go แล้วก็ปั๊บปั๊บป่ะ หายใจปุ๊บ ลองนึกถึงแสงอาทิตย์สิ พลังเยอะไหม ตาเราต้องแบบอุ้ยเจอแดดอะ เออ แล้วไงต่อ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ มีความสุขสิ นึกถึงไปสวนสนุก ไปกับโฟมไหมคะ ไป เราต้องรู้สึกว่าเอาคนดูอยู่ โอเคไหม เล็กๆน้อยๆครูตุ้ยเก็บหมด ตา ดา และก็ปึบ เอาใหม่ เมื่อกี้แอบเห็นสายตาลอกแรกถูกต้องไหม รู้ตัวหนูติดใช่ไหม เราเล็งว่าเรามองแค่ไหน มองจุดเดียว โอเค สิ่งสำคัญสำหรับชุดนี้ กระโปรงต้องมีความพลิ้วไหวตลอดเวลาในการเดิน ต้องไม่สะดุดหรืออะไรทั้งสิ้น ต้องให้รู้สึกว่ากินลมเข้าไปตลอด นั้นโฟมต้องรู้สึกว่าเราชุดราตรีเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะของเรา หนูใส่ชุดนี้หนูนึกถึงอะไร
นึกถึงผีเสื้อค่ะ
ผีเสื้อ ทำไมนึกถึงผีเสื้อ
เพราะว่ามันมีปีก
ปีกพริ้วสวย โอเค ดังนั้นขอให้หนูเดินให้เหมือนผีเสื้อ โอเคไหม ตึง ตึง half turn ชึบ แล้วก็ปั๊บ ทิปสะโพกซ้าย ขวา เพราะครูตุ้ยไม่ค่อยอยากให้เด็กเสริม ให้เด็กเดินด้วย body ของตัวเอง เข้าใจไหมล่ะลูก นั้นหนูต้องฝึกตรงนี้ สะโพกมาแบบนี้ ดี ไหล่นิ่งกว่านี้หนึ่ง ตา หยุด โจทย์เราคือนางพญาผีเสื้อเนาะ เราต้องรู้จักแบบถ้าเราจะฟูปุ๊บ มีความนิ่งและสง่างามเหมือนผีเสื้อ ปีกผีเสื้อแข็งหรือบาง
บาง
บางแต่ดูมีความแบบอ่อนน้อม ดังนั้นเวลาเราเดินควรที่จะให้พลังแบบพริ้วไหว อ่อนน้อมดูสบายๆ ถูกต้องไหม ปล่อยมือเบาๆเร็วๆปุ๊บ แล้วก็เท้าเอวปีกกลางออก เท้าเอวแล้วปีกผีเสื้อขึ้น ฮึบ หน้าเปลี่ยนไหม มีความสุขไหม เออ เยี่ยม ใส่ให้หน่อย ทุกอิริยาบถ ใส่ความเป็นผีเสื้อเข้าไป